สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาแย้มแย้มข่าวดีนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับเงินส่วนต่าง หรือว่าเงินชดเชยประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สอง ไม่ว่าจะเป็นงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สามนะคะ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ยังไม่ได้รับเงินงวดที่หนึ่งหรือว่าได้รับนะคะ แต่เป็นงวดที่สองที่สามไม่เข้า หรือว่าเข้างวดที่หนึ่งและงวดที่สองแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้รับเงินงวดที่สามนะคะ และก็ไม่ได้และไม่เคยได้เลยทั้งงวดที่หนึ่งและงวดที่สองและก็งวดที่สามนะคะก็มีข่าวแว่วๆออกมานะคะว่าคืนวันที่สี่หลังเที่ยงคืนเป็นวันที่ห้านะคะ ก็คือสี่กุมภา ห้ากุมภานะคะ รอลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างจะมีเงินโอนเข้าบัญชีของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารากันหรือไม่นะคะ อันนี้ก็ถือว่าออกมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไว้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าข้อมูลแน่ชัดอย่างไรอีกทีนึงนะคะ จะรีบมาแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ถือโอกาสมาบอกข่าวดีหรือว่ามาแจ้งข่าวดีไว้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการยืนยันนะคะ เดี๋ยวจะรีบมาแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งโดยเร็วที่สุดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครนะคะเข้ามาแล้วผิดหวังนะคะ ก็รอดูคลิปต่อไปนะคะ ก็คือ เรามีข้อมูลมาเราก็รีบมาแจ้งนะคะ ทางช่องเองรีบมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางพาราได้รับทราบกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้รับเงิน แต่ทางช่องก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ถือบัตรสีชมพูหรือว่าบัตรสีเขียวนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับฟังและก็รับชมด้วยนะคะ